สวัสดีครับผมคุโรสนะครับวันนี้ผมจะมาคุยรันอ่านกับมังงะเรื่อง mariano danzai กับวิภาษาของพระแม่ Maria นะนี่ชื่อน่าจะชื่อนี้นะ วันนี้จะมาคุยตอนที่สองกันนะครับ ในคลิปนี้อาจจะมีคำพูดที่ออกแนวแบบล้อแหลมหน่อยๆอะหรือคำแบบอาจจะแบบรุนแรงนิดหน่อยอะก็ขอเตือนไปก่อนแล้วกันตอนสอนถือว่าเร็วดีอะถือว่าเรื่องเขาเขาแก่งเรื่องได้เร็วดีอะถือว่าแบบรวดเร็วดีไม่ยืดไม่เยื้อแบบให้รู้เลยว่าเออจะแก้แค้นนะจะเริ่มแบบจะเริ่มแบบพิพากษาแล้วเหยื่อรายแรกนางได้เปลี่ยนชื่อเป็นอาเคบูมิ Maria แล้วเปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเป็นที่รักของนักเรียนเลยซึ่งมีนักเรียนมาปรึกษาแล้วอยู่มปลายเนี่ยซีนนี้ถือว่าแปลกไหมโอ้โห เออ บางคนอยู่มหาลัยเขายังแบบยังซิงเหมือนกันก็มีนะ อันนี้คำถามก็อาจจะดูไอ้นี่นะเออแบบอะไรเป็นมุดโอคายาที่เป็นหัวโจกของไอเดเปตทันห้าเนี่ยมีมาปิดบอเตอร์แบบโดนโดนห้ามบูลลี่นะไอ้นี่แม่งทีได้ไอเนี้ยโปรแกรมบูลลี่เลยไอ้นี่แม่งไอ้นักตบชิบหายดูโซนคงเก็บไอคนนี้ไว้สุดคนสุดท้ายดูโซนไอหัวโจเนี่ยคงเก็บเป็นคนสุดท้ายแหละดูจัดท่าทางคนนานแล้วนานนอกจากเปลี่ยนชื่อแล้วก็ยากระสามีเรียบร้อยแล้วนะยากันเรียบร้อย แล้วก็ไปศัลยกรรมมาใหม่ด้วยโอ้โหศัลยกรรมใหม่คือแจ่มมาเดิมเลยแปลจิตน่ะคุณแม่ไอปองก่อนศัลยกรรมดีก็ดูดีนะไปศัลยกรรมไปให้คนจำหน้าไม่ได้ด้วย แล้วมาเป็นครูพยาบาลที่โรงเรียนคอยพูดเดเป้เนี่ยไปก็ไม่ได้เข้ามาฟรีๆนะปั๊มชดเชยด้วย นานปั๊มยอมอมแท่นนั้นของพออะก็คือรุ่นนั่นแหละโดปั๊มอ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 มจนแป๊ดเลยอมจนเสกิจเลยพอแบบเสกิจปุ๊บพอก็แบบให้กลืนในเนี้ยแล้วก็ได้เข้ามาเป็นครูพยาบาลที่นี่นางก็อย่าแย่นะมีมีไปอ้วนในห้องน้ำไปเนี่ยแล้วนึกถึงว่าครอบครัวตัวเองเนี่ยก่อนที่แบบก่อนจะหย่าแล้วก็ก่อนลูกตายโอ้โหแบบนางคือแบบยอมยอมทุกอย่างนะเพื่อแก้แค้นให้ลูกเฮ้ยบางคนอาคิดว่าเปิดตัวแต่ทราบผมผมว่ามันก็ใส่มาก็ได้แหละเพราะว่ายายบอกว่ามันมันเป็นเรทสิบแปดบวกเลยนะมันไม่ใช่แบบเรทแบบสิบห้าหรือสิบสามเนี่ยสิบแปดบวกมันก็ใส่ชาติแต่พอดีมาได้แหละแล้วก็พอจะมีเหตุผลที่ป้อนทำแบบนั้นแหละ
แม่ผมก็รู้คุณอาก็ชอบอะไรแบบนี้
แต่บางคนก็อาจจะปวดปรับ โคบาเซสื่อวาสะนี่คือเหยื่อแรกเลยฮะ มันจะชอบถ่ายรูปแบบเมลอะไรพวกเนี้ยพวกผู้หญิงมีทำร้ายผู้หญิงเนี่ยแม่งโคตรเลวชิบหายแม่งเอาบุหรี่จี้ด้วยโดนทำร้ายร่างกายแล้ว Maria ไปช่วยพอดีแล้วก็ได้ยึดโทรศัพท์ไอ้ไอ้เดเวนนี่ไป มันก็กลัวเรื่องแบบเรื่องไปถูกแฉเนี่ยมันก็โยนไปสอนปีก่อนคือเรื่องของลูกของนานไปไปเนี่ยมันก็บอกตอนนั้นก็ไม่เห็นเป็นอะไรเลยพี่ความเราได้แต่หัวหัวจั่วพอได้ยินใช่ไหมพอได้ยินชื่อของไอ้ลูกคนลูกที่ตายไปเนี่ย มันจะเกิดอาการแบบหงุดหงิดไอ้พวกเนี้ยพอให้ลูกขอนานตายไปแล้วมันก็ยังไม่หยุดเลยไอ้พวกนี้ไอ้พวกเด็กเวรนี้ข้อมูลปลอมแกงก็อยู่ในโทรศัพท์เลยที่นางเปิดดูอะชวนนึกถึงรูปพ่อไปเองแล้วนางเหมือนอาศัยอยู่ในป่าเนี่ยสืบบ้านเมื่อมันอยู่ในป่าเลยมีบูชารูปตัวเองนะมีรูปมีพวกเนี้ยมีบุกตาพวกเนี้ยบูชารูปตัวเองเลยมีน้องกอดกับรูป มันจะสื่อว่าแบบทางชีวิตนะขอแก้แค้นให้รู้ได้ประมาณเนี้ยตัวเองจะเป็นไงก็ฉันไปขอแบบแก้แค้นรู้ให้ได้ไปดูปั๊มจบจะตายไม่รู้แก้แค้นเสร็จปุ๊บแล้วก็เผาบ้านไปเลยแบบแล้วก็ไปพร้อมกันซึ่งภาษานี้นับปันขอนเหยื่อที่มันไปไถ่ปันมาพวกแบบเมลที่ทั้งหลายเนี่ยซึ่งแล้วระหว่างนั้นก็มีคลิปส่งส่งมาซึ่งเป็นเป็นคลิปอะไรสักอย่างมันเป็นเสียงเอาไปทานเอาไปทานเสียงคานอาจจะเป็นคลิปที่มันช่วยตัวเองก็เป็นได้ มันแลแบบปบใจมากนะเฮ้ยนั่นอะไรอ่ะแบบมันแลแบบทำท่าปบใจมากๆอ่ะแล้วก็จบไปสอนถือว่าเร็วดีเขาเลื่อนในเร็วดีจะเริ่มพิพากษากันแล้วว่าตอนหน้าคนพิพากษาแล้วก็เริ่มจะฆ่าแล้วมารอดูว่าจะแก้แค้นได้สะใจแค่ไหนสับตอนต่อไปอ่ะมาสอนมาถือว่าเปิดเรื่องได้ดีนะเขาเรื่องในเร็วดีอะลายเส้นภาพอะไรก็โอเคเนี่ยสวยดีคุณแม่นี่โคตรแจ่มเลยฮะ <laughs> บอกบอกไปเลย แต่ยังไม่เห็นพวกฉากฆ่าโหดๆนะมีแค่ฉากตอนลูกโดนชนกันนะแต่ฉากจากคุณแม่พิพากษาเนี่ยที่มาเนี่ยละพิพากษาหรือฆ่าเนี่ยยังไม่เห็นรอต่อไปว่าจะเป็นในสับกลางฆ่าพวกเนี้ยชาติทำเพศเลยนะตอนชาติที่ Maria อมให้พ่อออมจนเสกิดอมจนแป้เลยผมว่านาโทก็มีชาติแบบนี้เพิ่มแหละอาจจะมีชาติเพื่ออาจจะมีชาติมีเซ็กมีเอากันเนี่ยผมว่าอาจจะมีด้วยดูสนเพราะว่านาขอแก้แค้นให้ได้อะถือว่าใช้วิธีพวกนี้ก็ตามใครอ่านแล้วก็มาคอมเมนต์คุยกันได้นะสับเรื่องนี้มาคุยว่าวิเคราะห์อะไรกันในอนาคตว่าปังไปเป็นอะไรก็มาคุยกันได้ครับซึ่งวันนี้ผมขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับถ้าชอบอย่าลืมกด subscribe และกดไลค์ด้วยนะครับ